โครงการ The Pluris เขาใหญ่ ภายใต้แนวคิด Shading by Nature ให้สัมผัสธรรมชาติได้มากกว่าที่คิด ด้วยสัดส่วนพื้นที่สีเขียวมากกว่า 60% ของพื้นที่ 82 ไร่ของโครงการ พร้อมด้วยพันไม้ขนาดใหญ่ที่หายากในปัจจุบัน ภายในโครงการประกอบด้วยบ้านเดี่ยวจำนวน 50 ยูนิต และคอนโดมิเนียมจำนวน 314 ยูนิต ในส่วนของบ้านเดี่ยว โดดเด่นด้วยสไตล์ Patio Court มีให้เลือกถึง 3 ขนาด ระดับราคาตั้งแต่ 12 ถึง 18 ล้านบาท ประกอบด้วย 1 ชั้น 2 ห้องนอนด้วยพื้นที่ 260 ตารางเมตร และ 3 ห้องนอนพื้นที่ 300 ตารางเมตร ทุกห้องอิสระมีมุมมองส่วนตัว เน้นที่ชั้น 2 ที่จะสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของเขาใหญ่ได้รอบตัว ในส่วนของคอนโดมิเนียมมีจำนวนทั้งสิ้น 6 อาคาร ขนาดสูง 4 ชั้น 1 อาคาร และสูง 5 ชั้น 5 อาคาร รวมทั้งสิ้น 314 ยูนิต ระดับราคาตั้งแต่ 2,490,000 บาท ไปจนถึง 12 ล้านบาท มีทั้ง 1 2 และ 3 ห้องนอน โดดเด่นด้วยคลัสเตอร์ tropical แยกกันอิสระไม่ติดผนังกับห้องอื่น มีระยะห่างถึง 2.9 ถึง 4 เมตร จึงให้ความรู้สึกคอนโดนี้เหมือนอยู่บ้าน เฟสที่ 1 พร้อมเปิด presale อย่างเป็นทางการในวันที่ 20-24 กรกฎาคมนี้ ที่สำนักงานขายโครงการเขาใหญ่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โครงการ The Pluris เขาใหญ่ 084 426 4565 และ 084 262 4565 หรือที่เว็บไซต์ thepoliskhaoyai.com